สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีรถสวยๆรถดีๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถกระบะโฟร์วินยอดนิยมแห่งยุคปี สองพัน เลยนะครับเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้รถคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Sport Cruiser นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ D4D สองจุดห้า นะครับกระบะโฟร์วินสี่ประตูนะครับเป็นตัว สองจุดห้า S รถเป็นรถปี สองพันสาม นะครับเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดภายนอกและภายในรวมถึงตัวเครื่องยนต์ต่างๆพร้อมๆกันเลยนะครับ สีสันของตัวถังนะครับรถคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับสภาพสีโดยรวมนะครับผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสีแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสีเงาดีมากๆเลยด้านหน้านะครับก็จะมีกระจังโครเมียมกันชนโครเมียมนะครับ ไฟคู่หน้าเป็นของเดิมๆเลยนะครับไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดแน่นอน ตัวถังคันนี้เรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะครับหรือน้ำท่วมก็ไม่มีอย่างแน่นอน พวกอุปกรณ์มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างทั้งสองฝั่งนะครับกันสาดประตูรวมถึงกันชนท้ายนะครับอุปกรณ์พวกนี้ยังอยู่ครบทุกชิ้นนะครับเรียกได้ว่าออกมาจากโรงงานยังไงอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ในรถคันนี้ก็ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ ที่ติดตั้งมาเพิ่มนะครับก็จะเป็นหลังคาแคลรี่บอยที่อยู่ด้านหลังกระบะตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ก็เปิดออกมานะครับเรียกได้ว่ากระบะก็เป็นกระบะเดิมๆเลยนะครับไม่มีการไปเจาะรูเพื่อติดตั้งแอร์ใส่ท่อแอร์มานะครับกระบะสวยๆเลยที่สำคัญไม่เคยบรรทุกหนักแน่นอนนะครับ มีผ้ายางอยู่ผืนหนึ่งผมเปิดผ้ายางขึ้นมาให้ดูลอนกระบะชัดๆเลยลอนกระบะสวยมากๆนะครับส่วนตะเข็บทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับตะเข็บเดิมๆเลยนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุทางด้านท้ายอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนล้อแม็กและยางนะครับรถคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆขอบสิบห้านิ้วนะครับยางก็เป็นยางดอกหนาๆอายุการใช้งานใช้ได้อีกยาวนะครับผมเรียกได้ว่ารถเดิมๆใส่แม็กเดิมๆก็ดูหล่อดูมีเสน่ห์แล้วนะครับส่วนคัสซีรถคันนี้คัสซีสวยมากๆนะครับไม่เคยมีการพ่นฟินโค้ดพ่นกันสนิมเลยใต้ท้องก็ใสๆสะอาดๆเลยนะครับไม่มีดินแดงเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถป้ายกรุงเทพใช้งานในกรุงเทพ สำหรับภายในนะครับ รถคันนี้ปี สองพันสาม ภายในก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ เบาะทั้งคันเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลเหมือนกันหมดลายเดียวเหมือนกันหมดนะครับ เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเลย สภาพเบาะก็ถือว่าสวยสะอาดมากๆ เบาะไม่มีขาดเลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ พวกช่องแอร์ สวิตช์แอร์นะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีแตกหัก ไม่มีชำรุดนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา โฟร์วิน ส่วนแผงประตูนะครับ ก็สภาพสวยทุกบานนะครับ พวกสวิตช์ควบคุมการขึ้นลงของกระจกหน้าต่างก็ใช้งานได้ครบทั้งหมดนะครับ สภาพด้านหลังอันนี้นะครับ ให้เห็นชัดๆเลย สภาพสวยสะอาดจริงๆนะครับ ถือว่ารถคันนี้ภายในไม่ช้ำไม่โทรมนะครับ มาดูกันต่อที่บริเวณห้องเครื่องกันนะครับ รถคันนี้ห้องเครื่องสวยมากๆเลยนะครับ ห้องเครื่องสีแห้งๆสีเดิมๆเลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่อง Common Rail D4D สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า พวกเพจต่างๆ สติกเกอร์มอกพวกนี้เป็นของเดิมๆหมดนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาของเดิมไม่เคยถอดนะครับ ที่เห็นดำๆนั่นคือเป็นสีพ่นกันสนิม ตัวเลขที่คานหน้าสติกเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับ รวมถึงฝากระโปรงนะครับ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันดูเลยนะครับ บอกเลยว่าเสียงเครื่องยนต์เพราะมากๆนะครับ เครื่องก็ถือว่าเดินเรียบเดินนิ่งนะครับ เครื่องไม่หลวมแน่นอนนะครับ ผมชักก้านวัดออกมา ก็ไม่มีควันไม่มีไอไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมาแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบระบบเกียร์โฟร์แล้วก็ตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในกันเล็กน้อยนะครับ เมื่อสักครู่ที่เห็นรถคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ วิทยุก็เปิดฟังใช้งานได้ปกตินะครับ ใส่แผ่นซีดีได้ ระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำนะครับ เรียกได้ว่าแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ส่วนเกียร์โฟร์นะครับ ก็สามารถเข้าใช้งานได้ปกตินะครับ ผมปรับมาจาก เอช สอง ลงมา เอช สี่ นะครับ ไฟสัญลักษณ์สีเขียวที่บอกว่าเราเข้าเกียร์โฟร์นะครับ ดวงนี้ก็จะขึ้น เมื่อผมปรับเป็น เอช สอง หรือขับสอง ไฟก็จะหายไปอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งสี่บานก็ขึ้นลงได้ครบปกติ รวมถึงตัวปรับเลนส์มองข้างตรงนี้ก็ยังใช้งานได้นะครับ ในส่วนราคานะครับ รถคันนี้ผมตั้งราคาเอาไว้ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาเงินสดนะครับ กับ Toyota Hilux Sport Cruiser นะครับ กระบะ สี่ ประตู โฟร์ วิน เครื่องยนต์ D4D นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย Common Rail รถตัวถังเดิมๆ ตัวถังสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ดี ระบบเกียร์โฟร์ก็ใช้งานได้ครบใช้งานได้จริงนะครับ รถปี สองพันสาม ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะครับ ท่านใดอยากจะนัดดูรถลองขับรถคันจริงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ